ตั้งค่าวิธีการชำระเงิน โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ไปที่เมนู WooCommerce ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เลือกเมนูย่อยตั้งค่าครับ ไปที่แถบการชำระเงิน จะเข้าสู่หน้าวิธีการชำระเงินนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการชำระเงินรูปแบบต่างๆนะครับ ให้ดูที่แถบโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ คลิกที่ปุ่มด้านขวามือที่คำว่าจัดการนะครับ หรือคำว่าตั้งค่านะครับ จะเข้าสู่การตั้งค่าสำหรับที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ สามารถเปิดปิดการใช้งานได้จากตรงนี้นะครับ สามารถติ๊กเปิดปิดการใช้งานได้นะครับ ตรงชื่อก็จะเป็นชื่อรูปแบบวิธีการชำระเงินนะครับ ที่จะแสดงผลในหน้าเช็คเอาท์นะครับ ถัดมาครับจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับใส่คำอธิบายวิธีการชำระเงินนะครับ ที่ทางร้านต้องการจะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้นะครับจะแสดงผลในหน้าเช็คเอาท์บริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อแสดงรายละเอียดการชำระเงินก่อนที่ลูกค้าจะกดสั่งซื้อสินค้านะครับ ถัดมาครับจะเป็นช่องขั้นตอนนะครับสำหรับใส่ขั้นตอนการชำระเงินของทางร้านนะครับ หรือรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ที่ทางร้านต้องการจะแจ้งกับลูกค้าก็ได้นะครับซึ่งข้อความในส่วนนี้นะครับจะถูกแสดงในหน้าขอบคุณการสั่งซื้อนะครับ และก็ในอีเมลของลูกค้านะครับ หลังจากลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ของเรานะครับ ถัดมาครับเป็นช่องใส่รายละเอียดบัญชีธนาคารนะครับ ให้เราใส่รายละเอียดบัญชีธนาคารนะครับ ที่ต้องการจะแจ้งให้กับลูกค้านะครับ โดยกดปุ่มที่เพิ่มบัญชีนะครับ มาใส่รายละเอียดบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ใส่ชื่อบัญชีนะครับ ใส่เลขที่บัญชี ธนาคารอะไรนะครับ เบื้องต้นผมจะใส่ไว้เป็นตัวอย่างนะครับผม ถ้าหากว่ามีมากกว่าหนึ่งบัญชีนะครับ ก็สามารถเพิ่ม บัญชีได้ที่ปุ่มเพิ่มบัญชีนะครับ ถ้าหากต้องการจะลบนะครับ ก็คลิกที่ช่องบัญชีธนาคารก่อนนะครับ ให้เป็นแถบสีเหลืองแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มลบบัญชีที่เลือกครับ เมื่อตั้งค่าหรือแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าต้องการกลับมายังหน้าแสดงรายการวิธีการชำระเงินรูปแบบต่างๆนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มลูกศรสีฟ้าตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ในอีเมลที่ลูกค้า ได้หลังจากสั่งซื้อสินค้าและก็หน้าเช็คเอาท์นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลบัญชีธนาคารสำหรับให้ลูกค้าชำระเงินนะครับ